ของคุณทอมมี่นะครับเริ่มแรกก่อนเลยนะฮะสภาพผิวหน้าเนี่ยหนึ่งก็คือหน้ามันรูขุมขนกว้างเวลาออกรายการหรือทำรายการอยู่หน้าจอเนี่ยแป้งอาจจะติดยากนะครับปัญหาพวกนี้เราสามารถที่จะฟื้นฟูหรือแก้ไขได้ไม่ยากนะครับ
ครับ
สวัสดีครับหมอจง จงสวัสดิ์ สองเมืองนะครับเป็นแพทย์ด้านผิวหนังและเวชศาสตร์ชะลอวัย นี่เรามาดูกันว่าวันนี้เพื่อนกับเพื่อนที่จะดูแลเพื่อนอย่างดีที่สุดเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับ
<laughs> โอเคครับ
ทอมมี่ครับ
ครับผม
อ่าฮะ
ของคุณทอมมี่นะครับเริ่มแรกก่อนเลยนะฮะสภาพผิวหน้าเนี่ยหนึ่งก็คือหน้ามัน
ครับ อืม
รูขุมขนกว้าง
ใช่
นะครับ เวลาออกรายการหรือทำรายการอยู่หน้าจอเนี่ยแป้งอาจจะติดยากนะครับปัญหาพวกนี้เราสามารถที่จะฟื้นฟูหรือแก้ไขได้ไม่ยากนะครับซึ่งวันนี้เราอาจจะต้องใช้เทคนิคพิเศษนิดหนึ่งที่เรียกว่า BIOPlasma ซึ่งเป็น จัดว่าเป็นเลเซอร์ไหมอาจจะยังไม่ถึงเลเซอร์แต่มันจะเป็นอุณหภูมิที่ต่ำกว่าตัวเลเซอร์หน่อยทีนี้ตัวพวกนี้นะครับมันก็สามารถที่จะสร้างพลังงานบางอย่างนะครับแล้วเราก็ทำทรีทเมนต์บริเวณใบหน้านะครับ ก็จะให้หน้าดูกระชับขึ้นรูขุมขนดูแน่นขึ้น แล้วก็ความเรียบเวลาเราแต่งหน้านะครับก็จะดีขึ้นแป้งติดหน้าทนนานขึ้น
พอดีใครที่ดูที่มีปัญหาเรื่องของความมันบนใบหน้าซึ่งผมมั่นใจเลยว่าผู้ชายอ่ะ9 ใน 10 คนมีปัญหาเรื่องของผิวผสมมั่งผิวมันผสมมั่งผิวมันตรงทีโซนบ้างแต่ผมเนี่ยคือแบบมีปัญหามากนะด้วยความที่ว่าเราต้องออกแดดก็บ่อยนะงานทำก็
ครับ
outdoor ตลอดนะครับ
ครับ
ตรงนี้คือคุณหมอนี่จะช่วยได้เยอะเลยครับในการทำให้แบบเฮ้ยทำให้เรารู้สึกมั่นใจอะเวลาเราเจอทำธุรกิจอะไรเงี้ย
ครับ
หน้านี่คือเป็นเหมือนหน้าปกของเรานะ
จะเห็นเป็นแสงสีม่วงๆเกิดขึ้นนะครับ พวกนี้ ถ้าเราพูดง่ายๆก็คือมันจะดึงออกซิเจนในบรรยากาศนะครับแล้วก่อให้เกิดพลังงานบางอย่างเกิดขึ้นเพื่อเอามาใช้ในการฟื้นฟูตัวสภาพผิวไม่ว่าจะเป็นผิวมันรูขุมขนกว้างมันก็จะไปกระตุ้นตัวเซลล์ที่อยู่ใต้ผิวของเราให้ตัวเซลล์รูขุมขน นะครับ ทำงานได้สมดุลขึ้นความมันของผิวหน้าก็จะลดลงนะครับ
นี่ทำแล้วไม่มีความเจ็บเลยสบายมากครับ คุณจะเห็นผลทันตาเลยเหรอครับเห็นผล
ยกฮะ
ปั๊บเลยเหรอครับ
หนึ่งคือการยกทันทีหลังการทำมีให้เห็น
นี่คือยกกระชับด้วยเหรอครับ
มันช่วยฮะใช่ครับ
อ๋อ
อันที่2ก็คือหลังจากที่เราทำไปแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่ความรู้สึกมันหรือผิวมันๆเนี่ยครับก็จะดีขึ้นภายใน 1-3 วันหลังการทำแล้วมันยังสามารถออกฤทธิ์ต่อเนื่องได้
อื ม
1-3 สัปดาห์นะครับ
อืม
หลังทำ มีอะไรที่เป็นข้อห้ามบ้างไหมคำตอบคือไม่มีนะครับไม่มี
อืม
เราก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ออกกำลังกายได้
ใช่ อบซาวน่าได้เลยตามปกติคนที่เป็นสปอร์ตแมน
ดื่มเก๊กฮวยได้
ได้เลยครับแม้กระทั่งดื่มอย่างอื่นก็ได้
<laughs> ดื่มเก๊กฮวยได้นะ
<laughs>
<laughs> หน่อยไม่ต้องผ่านหลายแอปแล้วเนี่ย
ครับอ๋อ แล้วดูการยกไหมฮะดูโหนกแก้มลองดูว่ามันมีความแตกต่างประมาณ 1-2 มิลบ้างไหมมันจะมีมุมโหนกแก้มตรงนี้กับมุมโหนกแก้มตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันใช่มันจะต่างกันอยู่
<laughs> อ่าใช่ใช่เออเนาะ มันยกขึ้นจริงๆเนียนขึ้นด้วยเนียนเลยอ่ะ
ครับพวกนี้นะครับบางคนนะฮะอาจจะมีลอกๆอยู่บ้างประมาณ 1-3 วันพวกนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเราสามารถใช้มอยเจอไรเซอร์ที่เรามี หรือตัวไหนก็ได้ที่เรามีนะครับก็สามารถ ลดลงไปได้พวกนี้เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งมันก็จะเกิดการผลัดเซลล์แล้วก็จะเรียบเนียนขึ้นนะครับอันนี้จะเจอได้นะครับ โอเคครับหลังจากผ่านขั้นตอนแรกไปแล้วนะครับที่เป็นเรื่องของตัว BIOPlasma ตัวที่2 ก็คือผมเรียกมันว่าตัว Diamond Cell ซึ่งเป็นเครื่องสำหรับการพ่นโปรตีนทางการแพทย์รวมทั้งตัวสารอาหารสำหรับผิวนะครับเพื่อให้ผิวที่เรากำจัดหรือเอาตัวเซลล์ที่ตายออกไปแล้ว แล้วมันมีเซลล์ที่ยังเป็นเซลล์อ่อนๆอยู่กระตุ้นให้เกิดการเติบโตหรือทดแทนเซลล์ที่มันตายไปแล้วได้ดียิ่งขึ้น มันจะทำให้หน้าผิวหน้าความชุ่มชื้นของผิวหน้าดีขึ้นนะครับ ครับสำหรับผู้ชมที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับสำหรับความงามกับเครื่อง Diamond Cell Diamond Cell Plus Technique 10 ท่านแรกนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยฮะสำหรับรับ Gift Voucher สำหรับการใช้งานในคลินิกได้เลยนะครับ ทักมานะฮะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็แสดงตัวตนเพื่อยืนยันสิทธิ์ Diamond Cell Plus ฟรีได้เลยครับ